Do you want to know? Well, I've been thinking about you.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องจ่ายา channel เนาะ ก็จะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับคอกหมูหย่านม หรือว่าภาษาไทยเฮาเอิ้นคอกลอยเนาะ ก่อนที่จะเอาให้กับท่านเพิ่นไปดูแลเลี้ยงดูเนาะ ก่อนอื่นก็จะจับแยกนมก่อนนะครับ แยกนมก่อนสัก 1 อาทิตย์ ก่อนที่จะให้เพิ่นมารับไปนะครับ ว่ามื้อนี้คอกลอยเฮาสิเป็นรูปแบบใดแน่นะครับ ใช้วัสดุแบบใดนะครับ ด้วยงบที่บ่เกินหลัก 100 บาทนะครับ วันนี้ก็อยากฝากท่านผู้ชมให้มารับชมกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปเนาะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องจ่ายา channel เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงหมูให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับ ก่อนอื่นเนาะ มื้อนี้มีกิจกรรมก็คือ หมูหย่านมครับ จำนวน 10 โตเนาะ โดยที่แม่เพิ่นนะครับ แม่เพิ่นก็จะนอนอยู่นี่ครับ ตัวดำๆ นี่เนาะ อันนี้เป็นดูล็อกครับ ดูล็อกปนลาดนะครับ ดูล็อกปนลาด มื้อนี้ก็ครบ 1 เดือนพอดีนะครับ 1 เดือนพอดีก็เลยได้จับหย่านมเนาะ แม่เพิ่น ถึงลูกเพิ่นก็จะเป็นในท้องกะที่คลอดออกมานะครับ ก็จะเป็นพ่อแลนเลดนะครับ แลนเลดเนาะ ก่อนอื่นก็ไปรับชมคอกกันเลยนะครับ สำหรับคอกผมเองเนาะ ก็จะเฮ็ดแบบง่ายๆ นี่แหละครับ แบบง่ายๆ อันนี้ก็จะเป็นข้างๆ ก็จะเป็นคอกขุนนะครับ คอกขุน มื้อนี้ถ่ายช่วงบ่ายๆ ยังทันได้ล้างขี้เพิ่นนะครับ นี่ก็จำนวน 10 โต คอกของผมเองนะครับ นี่คอกลอยนะครับ บันไดทางขึ้นก็จะเป็นถังน้ำนะครับ ถังน้ำธรรมดานี่แหละ คอกลอยนะครับ พื้นก็จะเป็นพื้นไม้ขนาดแป้นพื้นบ้านเฮานี่ครับ ที่เหลือใช้เนาะ แป้นพื้น วัสดุก็จะเฮ็ดจากไม้ไผ่ ไม้ไผ่นะครับ ไม้ก็เป็นสามราวนะครับ สามราว สามราวเนาะ ส่วนสูงก็จะอยู่ประมาณเมตรหนึ่งพอดีครับ ในส่วนด้านหน้านี่ก็จะเป็น 50 เซนนะครับ เพราะว่าเพื่อการได้ขึ้นไปให้อาหารแบบง่ายๆ นะครับ ง่ายๆ ผมใส่อยู่ 3 ราวนะครับ 3 ราวในการตีเนาะ ตีเพื่อจะให้เสริมความแข็งแรง ก็จะตีแบบถี่ๆเลยนะครับ โดยที่แบบว่าแต่เหลาไม้ ก็ใส่ตะปูตอกสังกะสีบ้านเฮานี่นะครับ ตะปูตอกสังกะสี ปูตอกสังกะสี ขอเน้นย้ำนะครับ เรื่องการหย่านมเนาะ คอกหย่านมเนี่ย แผงกั้นนะครับ ควรจะมีโครงสร้างที่แข็งแรงทนทาน คราวก่อน ก่อนที่ผมเฮ็ดนะ ก่อนที่ผมเฮ็ดคอกลอยนะครับ ผมมีประสบการณ์โดยที่ใช้ไม้ไปทางแนวนอนนี่นะครับ กั้นแบบคอกขุนแบบนี้นะครับ คอกขุน ซึ่งหมูด้วยความที่มันหิวนมเนาะ หย่านมมื้อแรก เพิ่นได้ปีนออกนะครับ ปีนออกลงไปใส่ ลงไปถืกคอกขุนนะครับ เฮ็ดให้หมูขุนนี่กัดจนได้ตายเลยนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์เนาะ สำหรับไผที่มีพื้นที่น้อยๆ คือผมนะครับ ผมก็จะใส่เป็นไม้ไผ่บ้านเฮาเลยครับ ตอกเป็นริ้วเป็นริ้ว ขนาดนะครับ ตัวนี้จะเป็น 2 เมตร 2 เมตรนะครับ ยาว 2 เมตร กว้างอยู่เมตร 80 นะครับ เมตร 80 เนาะ พื้นที่ขนาดตัวนี้จำนวน 10 โตนะครับ บรรจุได้สบายเลย ก็จะมีรางอาหาร ซึ่งเพิ่นก็ได้กินอาหารหย่านมมาหลายอาทิตย์แล้วล่ะครับ ก็จะมีก๊อกน้ำอำนวยความสะดวกให้นะครับ ก๊อกน้ำเนาะ วัสดุ ระยะห่างแต่ละด้านนะครับ สูงตัวนี้จะเป็น 1 เมตรนะครับ กะไปประยุกต์เอาเนาะ ก็จะมีไม้อยู่ตรงด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่าง ตรงกลาง แล้วก็ตรงด้านบนนะครับ ซึ่งการเฮ็ดแบบนี้นะครับ จะเฮ็ดให้ตรงกลางของไม้ที่เป็นตีแนวตั้งของไม้สังไพรเนี่ย หรือว่าไม้ไผ่นี่ เฮ็ดให้ตรงกลางนี่แข็งแรงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เวลาเพิ่นหิวนมเนี่ย แนวตั้งจะอยู่ในลักษณะดีก็คือ เพิ่นจะปีนบ่ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่มีขั้นเหยียบนะครับ ฉะนั้นตรงกลางเนี่ย ตรงกลางของไม้ตรงกลางเนี่ย ควรจะขยับขึ้นให้ตรงสูงนะครับ เพื่อบ่ให้เพิ่นปีนได้ ก็คือถ้าเพิ่นเหยียบได้ เหยียบไม้ตรงกลางตัวนี้ได้นะครับ เพิ่นจะสามารถปีนขึ้นได้นะครับ ถ้าหมูบางตัวที่แบบว่าดื้อจริงๆ นะครับ แต่นี่เพิ่นกะได้เดือนกว่าๆ แล้วนะครับ ก็เลยจับหย่านมพอดี ไม้กะ ไม้ ที่เหลือใช้จากเฮ็ดคอกหมูคอกงัวนี่นะครับ ที่เหลือเป็นเศษวัสดุเนาะ อันนี้ก็เป็นไม้กระถินนะครับ ไม้กระถิน ผมการเฮ็ดเนาะ ผมจะสิตอกได้ระยะห่างดีขนาดเนี่ย เบื้องต้นเนี่ย ผมจะตอกเป็นแผงก่อนนะครับ แผงด้านนี้ผมจะเอาไปตอกทางนอกก่อน ตอกทางนอกก่อน ตอกทีละแผงแล้วก็ยกมาติดตั้ง ติดตั้งเอานะครับ ซึ่งผมบ่ได้ตอกตะปูเนาะ ผมใส่เชือกมัดเอา เชือกมัดฟางบ้านเฮานี่นะครับ ที่เหลือใช้ แล้วก็กะระยะช่องไฟให้ดีนะครับ ช่องไฟตรงนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้พิจารณาว่า หมูตัวน้อยที่สุดของท่านน่ะ คือตัวใดนะครับ ให้เอาตัวนั้นเป็นเกณฑ์นะครับ อย่าเอาตัวใหญ่สุดเป็นเกณฑ์นะครับ เพราะว่ามันมีหมูตัวน้อยสุดที่จะสามารถเล็ดลอดออกได้นะครับ ฉะนั้นให้ใช้แนวทางคือหมูตัวน้อยที่สุดของคอกนั้นนะครับ ของคอกนั้นใช้เป็นเกณฑ์นะครับ แล้วก็เอามาทดลองเบิ่งเนาะว่าเพิ่นควรจะมุดออกได้บ่ บ่ได้บ่นะครับ ฉะนั้นก็แนวทางนะครับ พื้นผมก็ยกประมาณ 30 ฟุตนี่นะครับ หนึ่งไม้บรรทัดเนาะ หนึ่งไม้บรรทัด หนึ่งไม้บรรทัด นี่นะครับ นี่เป็นไม้กระถินเนาะ ยกพื้น แล้วก็ตรงไหนที่มันเป็นร่องนะครับ เป็นร่อง ผมก็จะใช้ไม้สังไพรเป็นหลิ่วมาตอกไว้เพื่อเพิ่นบ่ให้ตกร่องนะครับ ฉะนั้นแนวทางในการเฮ็ดคอกกะของผมโดยงบที่ประมาณ <laughs> บ่ถึง 100 นะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะมีแค่ซื้อตะปูนะครับ ซื้อตะปู ไม้ก็ผ่าเองนะครับ ผ่าเองเนาะ ผ่าเอง ส่วนถังน้ำนี่นะครับ ถังน้ำตัวนั้นก็ได้เอามาจากคอกนี่นะครับ เพื่อจะให้เป็นบันไดขึ้นลงในการไปให้อาหารเพิ่นนะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ที่อิหยังที่มีหลงเหลือจากในบ้านเฮาเนาะ ก็จะคงทนถาวรอยู่แหละครับ เบิ่งผมเฮ็ดแล้ว ใช้เวลาประมาณครึ่งมื้อนะครับ ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับท่านผู้ชมนะครับ ได้รับฟัง คนสามารถเข้าไปยืนได้นะครับเนาะ เข้าไปยืนได้นะครับ การให้อาหาร ความคงทนแข็งแรงของเพิ่นนี่ได้นะครับ ไม้ตัวนี้ก็ถ้าท่านใดนะครับ บ่อยากใส่ไม้ตรงกลางเนาะ ตรงกลางเนี่ยมันสิซอยได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม้บางทีเฮายาวเกินไปเนี่ย ไม้ที่เป็นพวกไม้สังไพร ไม้ไผ่เนี่ย มันสิเอนกลางนะครับ ฉะนั้นควรจะเป็นสามราวนะครับ ราวด้านล่างให้ติดกับพื้นเลยนะครับ ติดกับพื้น เพื่อจะให้เพิ่นมุดออกบ่ได้นะครับ แล้วก็ราวตรงกลาง ราวตรงข้างนะครับ ควรจะห่างกัน 20 เซนนะครับ ตรงกลางจากช่องด้านล่างมาหาตรงกลางนี่ 20 เซน 20 เซน แล้วก็เลยพอดีนะ ซึ่งผมก็มัดเอานะครับ บ่ได้ตอกตะปูเนาะ เพื่อได้ ตรงนี้ได้เฮ็ดเป็นหม่องอื่นนะครับ จะได้รื้อง่ายๆ นะครับ ก็อยากฝากท่านผู้ชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ให้กับมือใหม่ที่จะเริ่มเลี้ยงนะครับ ควรจะประหยัด แล้วก็มีวัสดุที่เฮาใช้อิหยังก็เอามาประยุกต์ใช้ได้ในพื้นบ้านนะครับ จะเสียแหน่ก็คือค่าตะปู แล้วก็เสียแรงแฮงแหน่นะครับ ก็สามารถอยู่ได้ดนนะครับ ประมาณ 3 ปี 4 ปี เพราะว่าบางทีเฮาก็บ่ได้ใช้ประจำนะครับ ใช้แต่พอหย่านม ซึ่งชุดนี้ก็จะมีทั้งหมด 10 โตนะครับ เป็นพ่อแลนเลดนะครับ เป็นของลุงหล้านะครับ ผสมน้ำเชื้อ แม่เพิ่นก็สีดำเนาะ ซึ่งก็ประมาณอาทิตย์ก็จะมีท่านที่เพิ่นจองไว้ เพิ่นก็ได้มารับนะครับ รับไปเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์ หรือว่าไปขุนต่อนะครับ ตามที่เพิ่นได้จองไว้เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังว่าการเฮ็ดคอกหย่านมหรือว่าคอกลอยนะครับ แบบบ้านๆ เนาะ เฮ็ดแบบใดโดยราคาบ่ถึงร้อยนะครับ แต่ใช้ได้ 100% นะครับ ก็อยากฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องจ่ายา channel เพื่อเป็นให้เฮ็ดความรู้ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงหมูให้กับท่านผู้ชมได้รับฟัง สำหรับมื้อนี้กับผมเองขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ